สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ กับลองแลที่บายทำนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำเมนูของโปรดของผมเลยนะครับ คือซุปเปอร์ตีนไก่นะครับ หน้าตาจะเป็นยังไงและก็น่ากินขนาดไหน ไปติดตามชมกันครับผม
ครับผมนี่ผมเตรียมน้ำร้อนเสร็จแล้วนี่เครื่องปรุงนะครับในการต้มตีนไก่ มีหัวหอมไข่ใบกรูดนะครับ แล้วก็ หัวข่า ใส่ต้มลงไปเลยนะครับใส่ลงไปทั้งหมด นี่ผมต้มน้ำไว้แป๊บนึงแล้วมันทำท่าร้อนน้อยๆแล้ว นี่ผมเดี๋ยวผมใส่ลงทางเพ่นี้ นะครับ แล้วก็ นั่นที่เห็นนั่นใบกรูด นะครับ เทลงไป นะครับ ใส่ต้มทั้งหมดทั้งเพเหมือนเครื่องต้มยำนั่นแหละ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะเอาเครื่องปรุงใส่อีกนิดนึง เดี๋ยวจะมี น้ำปลา มีซอสปรุงรส อ่านี่น้ำปลาผมใส่สองช้อน ตามใจชอบนะครับจะกินเค็มกินอะไรแบบไหนแต่ผมผมไม่ค่อยกินเค็ม น้ำมากปานนั้นจริงแต่ผมใส่สองช้อน พอเดี๋ยวเคี่ยวไปสักพักย่อยนี่มันก็จะรสชาติออกเองนี่ซอสปรุงรส ซอสปรุงรสผมก็ใส่ซอง ซองหรือสามช้อนนะครับ ซอสปรุงรสนี่ก็ช่วยให้รสชาติดีขึ้น กับข้าวที่ผมทำเนี่ย ผมจะไม่ใส่ผงชูรส ที่เห็นผมใส่ช้อนเล็กๆเนี่ยผมใส่เกลือ ใส่เกลืออีกสองช้อน หลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะใส่ ตีนไก่ตีนไก่นี่ประมาณสอง สองขีดได้มั้ย ไม่มากเพราะว่า อ่าเนี่ยจานหนึ่งเต็มๆผมใส่ลงไป แต่ก็ตั้งน้ำ ปะเนี้ยปิดฝาไว้ เป็นเวลาชั่วโมงครึ่งใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ทีนี้เสร็จแล้วต้มไก่ต้มตีนไก่เสร็จแล้วเราก็มาทำน้ำปรุงกันในจานเนี้ยมีผักชีลาว แล้วก็พริกสดที่ผม ทุบแล้วหั่นไว้ แล้วก็ผักชี ครับใส่ลงไปเดี๋ยวผมใส่หมดทั้งจานนั่นแหละเดี๋ยวที่ว่าผักที่หั่นในจานเนี่ยผมใส่หมดแล้ว แล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่ พริกแห้งพริกแห้งที่ผมคั่วไฟน้อยๆมันหอมแล้วผมใส่ลงไป ใส่หน่อยใส่มากแล้วแต่คนชอบเผ็ดไม่เผ็ดนะผมผมไม่ชอบเผ็ดมากเท่าไรเอาพอได้ได้รส ผมก็ใส่ช้อนเดียว ทีนี้บีบส้มนาวใส่ ส้มนาวนี่ก็ปลูกไว้ ยายก็ปลูกไว้ผมไปเก็บมาอยู่ข้างข้างบ้านผมนี่แหละ ครับ ผมรดน้ำทุกวัน <laughs> ส้มนาวนี้ ผมใส่ไปซ่องลูกในถ้วยนี้ถ้วยนี้ก็ไม่ได้เหล็กนะครับ ใส่ส้มนาวไปซ่องลูก บีบส้มนาวนี่หอมเป็นส้มนาว ผมว่าเป็นส้มนาวแป้นบานนะครับเม็ดไม่มากเม็ดนิดเดียว ลูกนึงมีเม็ดสองสามเม็ด หอมมากส้มนาวนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่ น้ำ น้ำที่เราต้มตีนไก่ ผมใส่ลงไป อ่าหนึ่งถ้วยนี่น้ำลอยจากต้มตีนไก่เล็กเดียวเลย ผมตักตีนไก่ออกแล้วผมก็ เอาน้ำซุปมาใส่ในนี้ เพื่อที่จะทำน้ำ ซุปตีนไก่ เดี๋ยวผมจะใส่อีกถ้วยหนึ่งครับ สองถ้วยนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วสำหรับถ้วยนี้นะอ่าใส่แล้วก็คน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 เลย คนน้อยๆชิมแล ว่าเราชอบหรือยังรสชาติถ้าไม่ชอบก็ปรุงสักนิดเลยอันนั้นยกตำตาจะใส่แต่ไม่ใส่ครับ อ่าชิม ชิมแลอ่าพอได้ทีปั๊บ โอเค ก็เอาตีนไก่ที่ต้มแล้วเนี่ยใส่ลงไปนี่ตีนไก่เนี่ยถ้วยแต่ถ้วยนิดๆครับอ่าผมใส่ให้เห็นตัวเองก่อน ผมต้มมาเดี๋ยวถ้วยถ้วยกว่าๆใส่ลงไปแล้วคนคนคนเลยครับทีชิมสักทีเลยก็ได้แต่ว่าแล้วแต่ในนี้ว่าผมร้อยผมแล้วผมหยกหัวแม่มือไปนี่นะนี่เสร็จแล้วกับเมนู ต้มซุปเปอร์ขาไก่
เป็นไงบ้างครับเมนูซุปเปอร์ตีนไก่ของผม น่ากินขนาดไหนนะครับผมเป็นเมนูนึงที่ผมชอบมากเลยครับถ้าถูกใจคลิปนี้รบกวน กดติดตามกดไลค์และกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับผมกดกระดิ่งด้วยนะครับอย่าลืมนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสวัสดีครับ